ดวงโดยรวมของชาวเมถุนในเดือนนี้นะครับผมบอกเลยว่า ในเดือนนี้เนี่ยดวงการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า คนที่ทำพวกราชการพนักงานประจำหรือว่าเป็นอินฟลูเป็นฟรีแลนซ์พวกนี้คือดวงค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมแต่ว่าดวงของค้าขายธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยังไม่เด่นสักเท่าไหร่แล้วก็ในดวงของการเงินเนี่ยก็จะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เข้ามาเนาะแล้วก็มีดวงเสน่หาเข้ามาอีกต่างหากฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงการเงินอาจจะดีมากๆถ้าขึ้นมาแบบนี้คือมักจะเจอสายเปย์นะครับแล้วก็จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่าขนมขนมอะไรพวกนี้นะครับผมมีโอกาสสูงมากๆเลยแล้วก็ต่อมาเนี่ยดวงความรักคนโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนเยอะไปไหนมีแต่มีแต่คนชอบเราเพราะว่าเราเป็นเดือนที่เรามีเสน่ห์มากๆจะได้เจอกับคนที่มีอายุมากกว่าแล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยแล้วก็ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับผมต้องระมัดระวังให้ดีเป็นปัญหาจากตัวเราเองชาวเมถุนเสน่ห์แรงมากฉะนั้นเนี่ยคนเข้ามาจีบเยอะต้องระมัดระวังรักสามเศร้าเกิดขึ้นจากตัวเราเองนั่นแหละนะครับ